คุณนโมคะ
อ้าวคุณมะลิ
แหมนึกว่ามะลิจะมาถึงก่อนคุณนโมซะอีก
จะมาก่อนมาหลังแต่เราก็เดินไปพร้อมกันได้นะครับ
ขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ
ไปครับ
ค่ะ
พี่รุ่นครับพี่ สวัสดีครับ
อ้าวแมนมันทำอะไรที่นี่
พอดีผมมาเสนองานขายลูกค้าครับพี่
ทำงานเอกชนเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมไม่รับราชการล่ะอนาคตดีกว่า คุณภาพชีวิตก็ดีกว่ามั่นคงกว่านะแมน
ไม่ไหวหรอกครับพี่สอบติดก็ยากแข่งขันก็สูงครับ
ไม่ยากหรอกถ้าแมนสนใจนะ พี่มีวิธีช่วย
คุณมะลิครับนโม ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะลาออกไปสอบเป็นข้าราชการท้องถิ่นว่ะ
อ้าว อยู่ดีๆทำไมถึงอยากรับราชการล่ะ
ฉันมาคิดดีๆแล้วนะ ฉันอยากมีชีวิตที่มั่นคง อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นว่ะ
คิดได้แบบนี้ก็ดี ฉันขอให้แกโชคดี สอบติดได้รับราชการสมดังใจหวัง
มะลิก็เหมือนกันนะคะมะลิขอให้คุณแมนสอบได้เป็นข้าราชการที่ดี แต่คุณแมนต้องตั้งใจอ่านหนังสือมากๆเลยนะคะ แต่มะลิเชื่อค่ะ ว่าความสามารถของเราไม่มีอะไรต้านถ้าเราตั้งใจจริง
ขอบคุณนะครับคุณมะลิ ขอบคุณนะเว้ยเพื่อน ฉันสัญญานะ ถ้าฉันได้เป็นข้าราชการเนี่ย ฉันจะเป็นข้าราชการที่ดีให้ได้ แมนขอสัญญาทุกคนนะครับ ถ้าแมนได้เป็นข้าราชการขึ้นมาเมื่อไหร่ แมนจะเป็นข้าราชการที่ดี และแมน จะพัฒนาประเทศชาติได้อย่างแน่นอนครับ
อื้อหือ อุ๊ยแต่ว่าการแข่งขันน่ะสูงมากเลยนะคะ ทุกวันเนี้ยมีแต่คนอยากเป็นข้าราชการนะคะ คนนะไปสมัครกันเป็นแสนเขารับหมื่นนิดๆเองโอ้ยเจ๊ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมมีแต่คนอยากเป็นข้าราชการน่ะ
เพราะข้าราชการไทยเนี่ยมีสวัสดิการที่ดีที่สุดเลยครับ
ฮะ
ถูกครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่แมนเนี่ยอยากเป็นข้าราชการครับ
ใช่ค่ะ และการเป็นข้าราชการนะคะ ยังมีค่าสวัสดิการพิเศษในระบบราชการค่ะ ก็คือเงินเดือนเนี่ยเข้าตรงทุกเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปี และยังมีค่าวิชาชีพเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ถ้ามีความชำนาญการค่ะ
อื้อหือ
และมีสิทธิการลาตั้ง 11 ประเภทเลยนะครับ ได้แก่ลาป่วย ลาคลอด ลาไปช่วยภรรยาที่คลอด
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีลากิจส่วนตัว ลาพักผ่อน ลาอุปสมบท แล้วก็ลาไปเกณฑ์ทหารค่ะ
นี่และยังมีนะครับ ลาไปฝึกอบรม ศึกษาดูงานวิจัย โดยได้ทุนจากหน่วยงานต้นสังกัดอีกด้วยครับ
ลาไปปฏิบัติงานองค์กรระหว่างประเทศ
และลาติดตามคู่สมรส แล้วก็ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพด้วยครับ
อืม
นี่เอกชนไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะ
ใช่อืม
และสิ่งที่แมนน่ะภูมิใจนะครับ ก็คือสวัสดิการการรักษาพยาบาลครับ ถ้าพ่อแม่ภรรยาลูกป่วยขึ้นมาเนี่ยได้สิทธิ์รักษาพยาบาลครับ
และยังมีเงินสวัสดิการการศึกษาของบุตรตั้งแต่เล็กจนถึงปริญญาตรีครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ใครเนี่ยที่ไปทำงานในพื้นที่พิเศษนะคะ อย่างเช่น เลือกที่ธุรกันดารหรือว่าเลือกที่เป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะได้รับค่าสวัสดิการเรื่องค่าเสี่ยงไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ และราชการเนี่ยก็ยังได้รับเครื่องอิสริยาภรณ์เลื่อนยศตามขั้นต่างๆด้วยนะครับ
ได้ค่าบำเหน็จบำนาญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับบำเหน็จเนี่ยรับเป็นก้อน ส่วนบำนาญเนี่ยรับไปจนกว่าจะตายครับ
ยังไม่ตาย
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เวลาเดินทางไปราชการเนี่ย แล้วก็ถ้าเราถูกสั่งย้ายเนี่ย เราเช่าบ้านฟรีนะคะ เพราะว่าทางราชการเขาออกให้ค่ะ
มีเงินตอบแทนปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ หรือเรียกว่า OT ครับ รถข้าราชการใช้ได้
และข้อสุดท้ายครับ โทรศัพท์อนุมัติให้ใช้เป็นรายบุคคลครับ
โอ้โห สวัสดิการดีจริงๆ ถึงว่าเส มีแต่คนอยากเป็นข้าราชการ ถึงข้าราชการจะเงินเดือนน้อยนะ แต่สวัสดิการเนี่ยดีมากๆ เอาอย่างนี้ เจ๊ขออวยพรให้คุณแม่นะสอบติด จะได้เป็นข้าราชการที่ดีนะคะ
ขอบคุณเจ๊มากนะครับ เพราะราชการเนี่ยมีสวัสดิการที่ดีแบบนี้ครับ ผมเนี่ย ก็เลยอยากเป็นข้าราชการที่ดีไงครับ
จัดไป
เฉียบ
อ๋อย
เฉียบเฉียบเฉียบ
ถ้าแมนอยากสอบติดชัวร์ๆนะ พี่ช่วยได้ แต่มีข้อแม้นะ ห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร
ทำไมผมห้ามบอกใครล่ะครับพี่
ก็ไอ้ที่สอบเข้าเนี่ยมันต้อง ใช้ดวง
ดวง
ใช่ ดวงประกอบด้วย ดอ เด็กไทย วอ วิ่งเต้น และงอ เงิน ถึงไหมสามตัวเนี้ย รวมกันนะพี่เรียกมันว่าดวง ถ้าแมนดวงดีเนี่ย แมนก็จะสอบติด
นี่ พี่จะให้ผมใช้เส้น กับใช้เงินเหรอครับพี่ แต่ว่า มันผิดกฎหมายนะครับพี่
ก็แล้วแต่แมนนะ ลองกลับไปคิดดู ถ้าอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบพี่เนี่ย มันก็ต้องใช้ดวง คนส่วนมากที่เขาใช้ดวงเนี่ยก็สอบติดกันทั้งนั้นแหละ แต่ก็มีนะ ที่เขาใช้ความสามารถของตัวเอง แต่มีน้อย แม่จะอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบเองเนี่ย ก็แล้วแต่ ถ้าแมนไม่แก่ตายซะก่อนนะ พี่ก็ช่วยแมนได้เท่านี้แหละ ลองกลับไปคิดดู ถ้าตัดสินใจได้เนี่ย ก็กลับมาบอกพี่กันแล้วกัน
ฉันว่านะ ฉันอาจต้องใช้เส้นแบบที่รุดว่ะ เพราะถ้าฉันไม่สอบเองอะ โอกาสติดมันจะน้อยว่ะ
ถ้าสังคมไทยยังเป็นแบบนี้อยู่ มารีว่าอยู่ยากแล้วล่ะค่ะ
ฉันว่าแกอย่าทำแบบนั้นเลยนะ เพราะถ้าแกทำ ถือว่าแกทุจริตในการสอบ
คนดีมักจะอยู่ในกฎนะคะ แต่คนชั่วมักจะไม่สนใจกฎ
เรื่องนั้นฉันเข้าใจ แต่การทำดีเนี่ยมันถูกต้องกว่าไม่ใช่เหรอ ฉันอาจจะเข้าไปด้วยวิธีโกงนะเว้ย แต่เจตนาของฉันมันดี ดีกว่าคนที่อยู่ในหน้าที่แล้วโกงกินอยู่ทุกวันนี้
มันก็จริงอย่างที่แกพูด สังคมของเราตอนนี้ เป็นอย่างที่แกพูดนั่นแหละ
ถ้าฉันเนี่ยได้เข้าไปในองค์กร ฉันมีทั้งอิทธิพลบารมี ทุกคนก็ต้องเชื่อฟังฉัน แล้วถ้าฉันมีพวกพ้อง มีเงิน ฉันสามารถเปลี่ยนกฎหมายที่ผิดให้กลายเป็นถูกได้นะ
แต่แกจะกล้าทำเรื่องพวกนั้นเหรอวะ
เรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะ ให้ฉันได้เป็นข้าราชการก่อน แล้วค่อยว่ากัน
แม่แน่ใจนะว่าอยากสอบติดชัวร์
แน่ใจครับพี่
ฉลาดมากแมน คิดดีมีอนาคตไกล
แล้วผมต้องทำไงต่อครับพี่
มันมีวิธีของมัน รับรองแมนสอบติดชัวร์ แต่แมนเนี่ย จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและเป็นความลับแล้วก็ต้องสัญญากับพี่ด้วยนะ ว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ไม่งั้นติดแน่
ติดอะไรครับพี่ เด็กคุก ผมสัญญาครับว่าจะไม่บอกใคร
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะช่วยให้แมนสอบติดได้ แต่ว่าแมนเนี่ยต้องจ่ายค่ามัดจำก้อนแรกก่อน
เท่าไหร่ครับพี่
30,000 บาท และพอแมนสอบติดได้เนี่ย ก็ค่อยเอามาให้พี่อีก270,000 บาท รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ก็เท่ากับ300,000
300,000ไม่แพงไปเหรอครับพี่
แมนอยากเป็นข้าราชการไม่ใช่เหรอ แมนก็รู้ว่าการแข่งขันมันสูง พอแมนสอบติดได้แล้วเนี่ย ก็ค่อยหาโอกาสถอนทุนคืนสิ ช่องทางก็มีเยอะแยะ พี่ว่าแมนต้องแลกแล้วล่ะ แต่ถ้าแมนไม่ไหว เราก็คุยกันเท่านี้ คิดดูให้ดีนะแมน อนาคตที่ดีกว่า คุณภาพชีวิตที่ดี ว่าไงแมน จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ตกลงครับพี่ แล้วผมจะมั่นใจได้ไงครับว่าผมจะสอบติดชัวร์ครับ
ไม่ต้องห่วงหรอก พี่รู้จักกับผู้ใหญ่ที่ช่วยแมนได้
ใครล่ะครับ
ไม่ต้องรู้หรอก แค่เงินมาเนี่ย รับรองแมนสอบติดได้ชัวร์เชื่อพี่
ทั้งหมดน่าจะ30,000พอจ่ายค่ามัดจำต้องหาอีก270,000แต่พี่รุธบอกว่า ถ้าได้เป็นข้าราชการ ค่อยหาช่องทางถอนทุนคืน ถ้าถึงตอนนั้นน่ะ ค่อยว่ากัน เงินทั้งหมด 30,000 ผมเตรียมให้พี่รุ้เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จัดการให้ แมนก็ไปสอบได้ตามปกติ แล้วก็รอผลสอบอยู่ที่บ้านได้เลย
ขอบคุณมากนะครับพี่
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไรวะ
ฉันไป
โอ้ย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 
ฉันได้จดหมายตอบรับแล้วเว้ยฉันสอบติดแล้ว
ฉันดีใจกับแกด้วยแต่แกช่วยปล่อยฉันก่อน
เอ้าเฮ้ย
ฉันหายใจไม่ออก
โทษทีเพื่อน คุณมาลิ
บอกเฉยๆก็ได้
โอ้โห ฉันก็แค่จะไปขอบคุณคุณมาลิเขาแค่นั้นเองถ้าเป็นห่วงไม่ได้นะ คุณมาลิ
มะลิยินดีด้วยนะคะ
เฮ้ยแมนก็ยินดี ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอ้ย เฮ้ยดูดิ เห็นไหมเห็นชื่อฉันไหม
เก่งมากเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะแมนสอบติดแล้ว
ขอบคุณมากนะครับพี่
คราวนี้ก็ตามข้อตกลง แมนต้องจ่ายส่วนที่เหลือให้กับพี่อีก 270,000 บาท
พี่รุ้ครับ พี่รุ้บอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าถ้าสอบติดแล้วเนี่ยค่อยถอนทุนคืน แต่นี่ผมยังไม่ได้ทำงานข้าราชการเลยนะครับ แล้วผมจะเอาจากไหนมาคืนพี่อะครับ
แมนก็น่าจะรู้นะ ว่าผู้ใหญ่ที่เขาเดินเรื่องให้กับแมนเนี่ย จะจัดการกับแมนยังไง ถ้าแมนไม่มีเงินมาให้ในส่วนที่เหลือ พี่บอกได้เลย ว่าเรื่องนี้จบไม่สวยแน่
ครับพี่
ไอ้แมน เป็นอะไรของแกวะ เมื่อเช้ายังดีใจดีใจอยู่เลย
ก็ ฉันไปเจอพี่รุธมาดิ พี่รุธบอกว่าให้ฉันหาเงินไปอีก270,000อ่ะ
ค่าอะไรวะ
ก็ ค่าที่ฉัน สอบติดข้าราชการไง
นี่คุณแมนทุจริตโกงการสอบเหรอคะ
นี่แมน ไหนแกบอกแกจะเป็นข้าราชการที่ดีไง แต่สิ่งที่แกทำเนี่ยมันผิดกฎหมายนะเว้ย
ก็ ฉันคิดว่าถ้าฉันเข้าไปได้อ่ะ ฉันจะไปเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันดีขึ้นไง
คุณแมนจะเปลี่ยนแปลงคนเดียวยังไงคะ
ใช่ แค่เริ่มแกก็ทุจริตแล้ว แกจะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเหรอวะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ โอ้ย
ทุกคนรู้ข่าวการตรวจสอบข้าราชการที่ทุจริตการสอบข้าราชการที่ผ่านมาไหมคะนี่มีคนให้เบาะแส อุ้ยจับได้ทั้งขบวนการเลยทีนี้สอบกันยาวไปเลย
ผมเป็นคนแจ้งเบาะแสเองครับ
เฮ้ย
ผมแจ้งหน่วยงานราชการว่าพี่รุธเนี่ยเป็นข้าราชการที่ทุจริตในการสอบเข้าครั้งนี้ครับ
สิ่งที่แกทำเนี่ยถูกต้องแล้วไอ้แมน นับวันเนี่ยการทุจริตในแวดวงราชการเนี่ยมีการวิ่งเต้นจ่ายเงินเพื่อบรรจุตำแหน่งข้าราชการมากขึ้นทุกทีทุกที
ก็เพราะว่าสมัยนี้มีแรงจูงใจมากมายไงคะ
ผมกลับไปนั่งคิดนะครับ ถ้าผมได้เป็นข้าราชการขึ้นมาจริงๆเนี่ย คงเป็นข้าราชการที่ดีไม่ได้หรอกครับ ผมคงไม่ภูมิใจตัวเองอ่ะผมเลยตัดสินใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ
ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องเอาจริงเอาจัง
ใช่กับพวกวงจรอุบาทพวกนี้ พวกเรามีสิทธิ์เลือกตั้ง เรา คิดดูแล้วกันว่าเราจะเลือกคนที่มันจะไปถอนทุนหรือว่าคนที่จะมาพัฒนาประเทศ มันอยู่ที่พวกเราแล้วนะ คิดดูให้ดี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
อืม
ขอบคุณนะโม ขอบคุณมะลิ ที่ทั้งสองคนเนี่ยทำให้ฉันคิดได้นะ ต่อไปนี้เนี่ยฉันจะทำแต่สิ่งดีๆเลย
ทำดีมันดีตั้งแต่ทำไม่ต้องมีคำอธิบายว่าทำไมต้องทำดีจริงไหม
จริง เก่งไม่ได้เนี่ยขอดีไว้ก่อน เพราะความซื่อสัตย์เนี่ยถึงมันจะไม่เก่ง แต่มันก็ดีที่มีคนรักแบบนี้ แต่ถ้าฉันไม่ซื่อสัตย์ขึ้นมา ที่ยืนบนโลกเนี่ยก็คงไม่มีหรอก
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อเวลาผ่านไป อะไรที่ดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจ อะไรที่ไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนทำอะไรก็ได้ แค่ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วพรุ่งนี้จะดีเหมือนกับเมื่อวานค่ะ
เชียบโอ้ย ฉันโคตรดีใจเลยนะที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้ จนฉันเนี่ยอยากร่วมชีวิตด้วยเลยอ่ะ
โอ้ย ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีมั้ง เพื่อนสนิทกินไม่ซื่อเหรอวะฮะ
ไม่ใช่แบบนั้นฉันหมายถึงได้ร่วมทำงานด้วยกันได้ร่วมทำสิ่งดีๆด้วยกัน
อืม อืมอืม
ชีวิตฉันนะ โคตรมีความสุขเลยว่ะ
จำไว้นะพวกเรา จงฝากชีวิตไว้กับสติปัญญา อย่าฝากชีวิตไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น
เฉียบ เฉียบมากเลยครับคุณนโม
คมจนเอาไปหั่นผักได้เลยอะค่ะ พูดถึงคุณแมน มะลิว่าวันนี้เขาก็แมนสมชื่อจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ผมก็ภูมิใจในตัวเพื่อนคนนี้มากเลยนะครับ สิ่งที่แมนทำวันนี้ มันเท่มากเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าจะให้พูดเรื่องของปัญหาของการซื้อตำแหน่งเป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขให้ด่วนที่สุดเลยนะคะ
มูลค่าที่จ่ายไปก็ไม่น้อยเลยนะครับ
มีคนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่สอบแข่งกันเพราะว่าอยากรับราชการ
บางคนไม่รู้อยากเข้ารับราชการ จนต้องจ่ายเงินซื้อตำแหน่งเอาโฉนดที่ดินไปจำนำจำนอง เดือดร้อนกันก็ไม่ใช่น้อย
เพราะว่าค่านิยมของลูกที่รับราชการเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลไงคะ
เงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ยอมเสีย เพื่อที่จะเข้ามาถอนทุนคืน ทำการทุจริตคอร์รัปชัน
บางคนเข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าสวัสดิการของรัฐดีมากพ่อแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็พึ่งได้ค่ะ
ทำให้คนจำนวนมากเนี่ยสอบแข่งขันจนเป็นช่องโหว่ ให้เจ้าหน้าที่ทุจริตยังไงล่ะครับ
เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตา แล้วก็แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับรู้ค่ะ
ในการทำงานสิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์ครับ
เพราะว่าความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของความดีค่ะ